ดอกไม้ที่เห็นในวันนี้คือดอกของ งาครับ งาหรือว่าเราเคยได้ยินชื่อ Sesame หรือว่า Sesamum นะฮะ นะฮะชื่อวิทยาศาสตร์มันคือ Sesamum indicum นะครับก็คือตั้งชื่อจากประเทศอินเดียนะครับ ถิ่นกำเนิดก็จะอยู่ในแถบเอเชียและ แอฟริกาตะวันออกครับ งาเป็นพืชล้มลุกนะครับมีอายุหนึ่งปีนะฮะ มีรากที่ยาวอาจจะยาวลงไปได้ถึงสอง สองถึงสามเมตรนะครับ เพราะงั้น การปลูกงาจึงปลูกได้ง่ายนะฮะ บ้านบ้านเรา ก็ปลูกงา ขายได้เยอะนะฮะ เพราะงานำมาทำอาหารได้หลายอย่าง คนจีนนี่รู้จัก งา น่าจะมากกว่า ห้าพัน ปีนะครับ ที่แน่ๆที่รู้จักกันดีก็คือว่า เขาใช้ เมล็ดงานะครับ เอาไปเผา นะแล้วก็เอามาทำเป็น หมึกจีนสีดำๆนะฮะที่มีคุณภาพนะครับ อันนี้ก็คือฝักของงานะครับเนี่ยฮะฝักอ่อนอันนี้คือฝักแก่ ฝักแก่แห้งแล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ เคาะออกมาเนี่ยก็จะมีเมล็ดนะฮะ อันนี้คือเมล็ดงาที่เรารู้จักที่เราเอามาทานนะครับ เขาเอาเมล็ดงาไปทำน้ำมัน มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เอาไปทำ เครื่องสำอางก็ได้นะครับปัจจุบันมีการพัฒนาพันธุ์ขึ้นมานะฮะ เป็นพันธุ์ร้อยเอ็ดพันธุ์มหาสารคามอะไรนี่นะฮะก็แล้วแต่ที่ในบ้านเรานะครับ ปลูกส่งขายต่างประเทศได้เงิน พอสมควรเลยนะครับเนี่ยปีละหลายล้านบาทนะฮะ ฝักงานะครับขึ้น เพราะว่ามันเป็นดอกที่ สมบูรณ์เพศนะฮะมี เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ก็เลยติดพันธุ์ง่ายติดติดเมล็ดง่ายนะครับนี่ครับ วันนี้ ก็ได้รู้จัก ดอกงา ฝักงาและเมล็ดงานะครับ